เห็นจากการเปิดตัว Samsung W26 ที่เป็นมือถือจอพับสีทองอร่ามที่สุดแห่งความหรูหราแล้ว คุณต้องยอมรับว่ามันเป็นเครื่องที่แทบจะไม่มีข้อผิดพลาดใดๆกับการออกแบบและสเปคที่เหนือระดับ แต่ก็เห็นได้ชัดว่ามันมีราคาที่ทะลุถึง 77,000 บาท และเป็นเรื่องที่น่าสนใจที่เราจะได้พูดถึงวันนี้ Samsung ได้เปิดตัวรุ่น W26 ในประเทศจีนอย่างเป็นทางการรุ่นนี้ เป็นการพัฒนาต่อมาจาก Galaxy Z Fold 7 แต่มีการเพิ่มเติมให้เหนือระดับกับวัสดุและความหรูหราทำให้มันเป็นเครื่องที่เหมาะสำหรับกลุ่มผู้ใช้ที่ต้องการความเหนือระดับและความเป็นเอกลักษณ์ ซึ่งรุ่นนี้ก็มาพร้อมกับสีทองที่เป็นสีที่ได้รับความนิยมมากในปัจจุบัน แต่ถ้าคุณต้องการรุ่นที่คล้ายกันและไม่ต้องไปหาจีนก็สามารถมาดูในไทยได้เช่นกันมี Samsung Galaxy Z Fold 7 ที่มีราคาเริ่มต้นตั้งแต่ 58,900 บาท ซึ่งเป็นราคาที่น่าสนใจมากๆถ้าดูจากสเปคและคุณสมบัติที่มีอยู่ Samsung W26 มีการออกแบบที่โดดเด่นและแตกต่างจากรุ่นพื้นฐานด้วยการใช้สีทองทั่วเครื่องทำให้มันเหมือนเป็นเครื่องที่มีความหรูหราและเป็นเอกลักษณ์ตัวเฟรมทำจากอลูมิเนียมที่มีความทนทานสูงและการออกแบบบานพับที่ปรับปรุงให้มีความแข็งแรงมากขึ้นทำให้ตัวเครื่องบางลงเป็นพิเศษ เมื่อกางออกมีความหนาเพียง 4.2 มิลลิเมตรและเมื่อพับเก็บก็มีความหนาเพียง 8.9 มิลลิเมตรเท่านั้นน้ำหนักก็ยังคงเท่ากับ Galaxy Z Fold 7 ที่ 215 กรัมทำให้พกพาได้สะดวกเหมือนเดิม หน้าจอของ W26 มีขนาด 6.5 นิ้วเมื่อกางออกและเมื่อเปิดเป็นจอใหญ่มีขนาด 8 นิ้วทั้ง 2 จอมา พร้อมกับเทคโนโลยี TPO ที่สามารถปรับอัตรา refresh rate ได้สูงสุดถึง 120 Hz พร้อมกับกระจกป้องกันรอยขีดข่วน Corning Gorilla Glass Ceramic 2 ที่แข็งแกร่ง ด้านประสิทธิภาพมีชิปประมวลผล Snapdragon 8 Elite ทำงานรวมกับแรมขนาดใหญ่ 16GB และความจุ 512GB หรือ 1TB ทำงานบนระบบปฏิบัติการ One UI 8 พื้นฐานของ Android 16 รุ่นใหม่ล่าสุด และมีแบตเตอรี่ความจุ 4400 mAh และรองรับระบบชาร์จไวผ่านสายที่ 25W เหมือนกับ Galaxy Z Fold 7 สำหรับกล้องถ่ายรูปมีการยกชุดกล้องคุณภาพสูงมาจาก Galaxy Z Fold 7 มีกล้องหลัก 50MP กล้อง Ultra Wide 22MP และกล้อง Telephoto 10MP ที่รองรับการซูม optical ได้ 3 เท่า และกล้องหน้าสำหรับเซลฟี่มีความละเอียด 10MP กล้องด้านในมีความละเอียด 4MP สำหรับราคาและการวางจำหน่ายจะมีการวางจำหน่ายเฉพาะในประเทศจีนเท่านั้น มีสีแดงแดงซี Red และสีดำเฉียนยาว Black เลือกราคารุ่น 16GB 512GB มีราคา 16,999 หยวน ประมาณ 77,800 บาท และรุ่นท็อปสุด 16GB 1TB มีราคา 18,999 หยวน ประมาณ 87,000 บาท และนี่คือเรื่องที่น่าสนใจที่สุด คือการเปรียบเทียบกับ Galaxy Z Fold 7 ที่มีราคาเริ่มต้นต่ำกว่า 20,000 บาท ก็สามารถมีสเปคที่คล้ายกันได้ ซึ่งทำให้เราได้พิจารณาว่าคุณจะต้องการความหรูหราและความเป็นเอกลักษณ์มากขนาดไร หรือว่าคุณจะต้องการความสะดวกสบายในการใช้งานและความเหมาะสมในราคาทำให้เราได้มีการเลือกที่น่าสนใจมากๆ คือการเลือกใช้ Galaxy Z Fold 7 ที่มีราคาเริ่มต้นต่ำกว่า 60,000 บาท และมีคุณสมบัติที่คล้ายกัน หรือว่าจะเลือก W26 ที่มีราคาทะลุ 77,000 บาท แต่มีความหรูหราและความเป็นเอกลักษณ์มากขึ้น เป็นเรื่องที่น่าสนใจที่เราจะได้พูดถึงวันนี้คือการเลือกใช้เครื่องที่มีคุณสมบัติและราคาที่เหมาะสมกับตัวเองคุณจะเลือกใช้ W26 ที่มีความหรูหราและความเป็นเอกลักษณ์หรือว่าจะเลือก Galaxy Z Fold 7 ที่มีราคาที่เหมาะสมกว่า นี่คือเรื่องที่น่าสนใจที่เราจะได้พูดคุยกันวันนี้ และขอให้คุณได้เลือกใช้เครื่องที่เหมาะสมกับตัวเองที่สุด